ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Wi-Fi Work นะครับผม ดอกไม้ไฟ Y นะฮะแค่ดอกไม้ไฟก็พอเนาะไม่ต้องมี Y โอ้ตัว Y เข้า โอ้โห Y ทั้งกระดาน ดอกไม้ไฟ Y จริงด้วยฮะ แตกแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม และตอนนี้อยู่กับพี่ลีอีกเช่นเคยนะครับผมเจี๊ยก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  <laughs> โอเคไม่มาไม่มา <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Wi-Fi Work นะครับผม ดอกไม้ไฟ Y นะฮะ ดอกไม้ไฟ Y โอเค แค่ดอกไม้ไฟก็พอเนาะ ทำไมต้องมี Y โอเคใช่มัน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับผม let's go อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กับทุน ห้าร้อย บาทนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยเบ็ดสิบบาท โอเค จัดไป อ่าอ่ากดผิด กดผิด อ่า โอเค ห้าร้อยบาทกับเป็นสิบบาทนะครับผม ซื้อสิบหมุน ผมชอบลงทุนน้อยแต่หวังผลกำไรนะฮะ โอ้ ตัววาย โอ้ย ตัววายเยอะจัง โอ้ย ดอกไม้ไฟวายจริงด้วย เพราะตัววายเยอะมากเลยนะครับ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ โอ้ สองหมุนก็ได้กำไรแล้วเหรอ สามร้อยเก้าสิบบาท สุดยอด โอเค เบ็ดสิบบาทกำไรมาเลยนะ โอ้ ซื้อ feature สิบหมุนแรก scatter เข้า ใช่ไหม สามตัวใช่ไหม โอ้ สิบหมุนแรก scatter เข้าแล้วนะ ซื้อ feature แรกครั้งนั้น โอ้โห ซื้อ feature แรกเท่านั้นนะ ครั้งเดียว เป็นไงฮะ โอ้ยระเบิดปัง ชาวบ้านเขาหนวกหัวอย่าระเบิดบ่อยนะ โอ้ ตัวไว ตัวไว โอ้ยไวทั้งแถว โอ้ยปุ้งไปดิ โอ้ ตัวไวทั้งแถว ตัวไวตัวคิว โอเค ร้อยสามห้า มีคูณไหมฮะ ตัวเจ เออ เออ เดี๋ยวข้าหมุนครับ โอ้ตัววายเข้าทั้งแถวครับ โอ้ ตัววายเข้าเออ วายอีกแล้ว เงินรางวัลก็โตเท่าไหร่ครับตอนนี้ โอ้เงินรางวัลเมกาเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ไปที่สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบโอ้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  โอ้ยห้าร้อย เงินรางวัล super mega เรียบร้อยครับเป็นสิบบาท จบเท่าไหร่ครับโอ้ หกร้อยแปดสิบสองบาทนะครับผมโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ bet สิบบาทนะ โอ้ โอ้ยดอกไม้ไฟวายก็มีตัววายเยอะ โอ้ยโป้งไปดิ เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับ ตัววายแตกเยอะมากเลยนะเมื่อกี้โอ้เงินรางวัลเมกะเรียบร้อย จบเท่าไหร่ฮะ โอ้ super mega ปะเนี่ย super mega ปะเนี่ยโอ้เงินรางวัล super mega ครับผมโอ้โห พี่ลิงต้องเต้นละพี่ลิงต้องเต้นละ โอ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับผม สุดยอดนะสุดยอด super mega ใน bet สิบบาทนะครับผม เอ้ยสบายแตก เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ฮะหนึ่งพันหกร้อยเก้าบาทนะครับผมตานี้โอ้โหกำไรเน้นๆเลยครับ โอ้โห นับว่าโบบาโบบาเลยนะ scatter เข้านะเมื่อกี้ โอ้ scatter ไปแล้ว อ่ะหมดสุดท้ายได้อะไรไหม โอ้ไม่ได้ไม่เป็นไร อืมมันกำไรเยอะขนาดนี้ต้องเพิ่ม bet ไปที่ สี่สิบเลยดีไหม โอเคเพิ่ม bet ไปที่สี่สิบนะฮะซื้อ feature สิบหมุนจัดไป อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้อะไรแล้วก็ได้กำไรอยู่ตั้งพันห้านะฮะ เราต้องลองเสี่ยงดูครับผม โอ้แปดสิบหก เข้าแล้วตัวคิวเออ เอ้า ผมไม่ได้เพิ่ม bet หรอกเหรอ เพิ่ม bet ทันไหมไม่ได้ อ้าวผมนึกว่าผมเพิ่ม bet นะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยตายแล้ว ซื้อ feature สิบหมุนแต่ไม่ได้เพิ่ม bet แต่ไม่เป็นไรคิดว่ากินกำไร นิดนึง นะตอนนี้ก็ได้มาร้อยร้อยกว่าบาทนะจากเมื่อกี้ ตัว Q อ่ะหมุนสุดท้ายเออ ตัว A เออโอ้ยแตกรัวๆเลยนะ อ่ะหมุนสุดท้ายครับตัว Y กับตัว K โอ้ยตัว Y กับตัว A โอ้ยหมุนสุดท้ายเข้าได้เข้าดีนะ เท่าไหร่ครับ โอ้ยสองร้อยห้าสิบหกบาทโอ้โห โอเค มาเราจะปรับ bet ไปที่สี่สิบเลยละกันนะครับผม ไม่ อยากได้เลขสวยๆเอาห้าสิบเลย ใจร้อนฮะ อ่ะสิบหมุนจัดไปแล้วกับ bet ห้าสิบบาท เมื่อกี้ซื้อผิดนะ ต้องแก้เขินหน่อยละ โอ้แตกไป ไม่มี เข้าไหมตัวเคโอ้ โอ้ ยังขึ้นขึ้นลงลงนะฮะจากเมื่อกี้โอ้ตัวเคเข้าครับ ตัว Y เข้าไหมโอ้สี่ร้อยห้าสิบบาทโอเค หมดสุดท้ายมาไหม โอ้ยตัว Y ตัว Q เออ ตัว J กับ Y โอ้โห เออตัว Y โอ้ เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ตอนนี้จากห้าร้อยจากทุนห้าร้อยบาทนะฮะเรามาสี่พันบาทละ ผมว่าผมข้าม bet สี่สิบไปนะผมลองดูก่อนนะ เผื่อจะเข้าดีกว่า bet ห้าสิบนะโอ้นั่นไงนั่นไง คิดเล่นๆโอ้โหมีลุ้น scatter เลยนะตอนนี้ โอเค ไม่มาโอ้โห ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังได้ลุ้น ตัว Y แตก Y แตก โอ้ นึกว่า scatter จะเข้า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาทนะครับผม โอเคเออ โอ้ตัว Y เข้าโอ้โห Y ทั้งกระดานดอกไม้ไฟ Y จริงด้วยฮะ อย่าไปเถียงเขาฮะอย่าไปเถียงชื่อเกมเขานะ ดอกไม้ไฟ Y ฮะเพราะตัว Y เยอะมาก เท่าไหร่ฮะ โอ้เงินรางวัลไม่การหนึ่งพันสี่พันห้า พันหกฮะ พันเจ็ด โอ้ super mega มาแล้วแหละจังหวะนี้โอ้โห เงินรางวัล super mega เข้านะครับผมสองพัน พี่ลิงต้องเต้นแล้วครับ เท่าไหร่ฮะ จบเท่าไหร่ โอ้ยสามพันสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผมหมุนนี้โอ้ยแตกแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับผม โอ้โห สุดยอดนะฮะ สองหมุนสุดท้าย โอ้ยดอกไม้ไฟสีเขียว ประทัด มาหมุนสุดท้ายโอ้หมุนสุดท้ายยังให้ลุ้น scatter นะครับ เข้าไหม เข้าไหมครับ เข้าไหมโอ้ยไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยตอนนี้พี่ลิงก็ได้กำไรแล้วนะฮะโอ้โหได้ดูดอกไม้ไฟแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอยู่ที่พัทยานะครับผมโอ้โห จากทุนห้าร้อยบาทนะครับผมตอนนี้แตกมาเป็น แปดพันหกร้อยแปดสิบ บาทกับอีกห้าสิบสตางค์นะครับผม ถือว่าโอเคเลยฮะได้ดูดอกไม้ไฟสวยๆคุ้มไม่ คุ้มแบบ นะ คุ้มเลยอะเนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามคอยรับชมคลิปของพี่ลิงนะฮะแล้วสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมตอนนี้สวัสดีครับ